แล้วก็ถึงเวลาไปดิสนีย์แลนด์แม่นั้นตื่นตีห้าครึ่งว่าจะเตรียมของไม่ทันต้องพกนู่นพกนี่ เยอะแยะเต็มไปหมด แนะนำให้พกถุงผ้าไปด้วยนะคะ และจะไม่ลืมเลยคือรถเข็นเองเราจอง bus จากโรงแรมไปที่ดิสนีย์แลนด์นะคะตอนเจ็ดโมงเช้าทำจองผ่านอีเมล
อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถใช่ไหม
หรือว่า reception ก็ได้ค่ะ งานพูดภาษาอังกฤษได้เลิศมาก งานที่นี่เป็นกันเองพร้อมให้บริการทุกเมื่อ Novotel นะ จัดว่าดี ห้องเราอยู่ชั้น สาม ค่ะ ตรงเวลามากๆมาแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็ถึงดิสนีย์แลนด์แล้ว บรรยากาศของ Novotel Bus นะคะ จริงแล้วว่าคนไปเช้ากว่าเราอีกไปกันตั้งแต่ตีห้าเราขอนอนเอาแรงก่อนแล้วกันนะ ขอเดินทางอย่างสบายๆ เที่ยวสนุก พักผ่อนให้เพียงพอก็พอแล้วค่ะ วันนี้วันที่ ห้า ธันวานะคะ ตอนเช้าแบบนี้ฝนตกปล่อยๆ prop หัวจูดี้มาพร้อมเลย แพ้กัน prop มินนี่เมาส์ รถออกตรงเวลามาก ไม่ทันพลาดก็ออกคันต่อไปเลยจ้ะ ดิสนีย์แลนด์เขาอนุญาตให้เอาน้ำตุนของกินไปได้เขาจะไม่อนุญาตให้เอาขาตั้งไม้เซลฟี่เข้าไปนะ คิดว่านะ น่าจะไปบดบังทัศนียภาพของเขาแหละ เด็กน้อยตื่นเต้นมาก เตรียมชุดเอลซ่ามาอย่างดีจ้า สภาพรถทั้งคันเรานั่ง วี ไอ พี มากไม่มีคนเลย เพราะว่าเขาไปกันหมดแล้ว น่าจะไปกันตั้งแต่เช้าแล้วแหละ นั่งกันไปสักพักก็ถึงแล้วค่ะ อย่าลืมจำที่จอดรถกันด้วย ขากลับก็ต้องกลับมาที่เดิมนะจ๊ะ
นี้เราอยู่ในดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ
See you next time.
กวางเหมือนมากเลย มีโอลาฟด้วยอ่ะ อลิส bye bye เอลซ่าด้วยลูก